ลันตาบาติกคือแบรนด์สร้างชื่อให้กับเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ดังไกลไปทั่วโลก ด้วยแนวคิดลายเส้นและการเขียนงานบาติกที่บอกเล่าเอกลักษณ์ท้องถิ่น ความเป็นอันดามันทะเลสวย เกาะลันตาที่ร่ำรวยเกาะแกง เป็นแหล่งสืบสานตำนานเตยปานั้น หนึ่งเดียวผลิตภัณฑ์บาติก สัมผัสวิถีชีวิตเรียบง่าย ความลงตัวการผสมผสานวัฒนธรรม 4 ชนชาติ
ผ้าบาติกของกลุ่มลันตาบาติกนะครับแรงบันดาลใจส่วนใหญ่ก็มาจากประเพณีวัฒนธรรมในชุมชนนี้แหละครับบนเกาะลันตาทั้งหมดเลย ซึ่งเอาวัฒนธรรมที่มีความหลากหลาย บนเกาะเนี่ย 4-5 วัฒนธรรมเนี่ยเข้ามาวาดบนผ้าให้เป็นเรื่องราวต่างๆ และถ่ายทอดวิถีชีวิตของชุมชนต่างๆครับผมให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัส โดยตรงว่าที่นี่เนี่ยมีวัฒนธรรมอะไรบ้าง
สายชล ละงูประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนลันตาบาติก ที่สะสมประสบการณ์กว่า 26 ปี รังสรรค์ชิ้นงานคุณภาพลงบนผืนผ้าใบ เพื่อต้องการสร้างรายได้หมุนเวียนให้ชุมชน สร้างงานสร้างความสุขให้กับชุมชน จนวันนี้ผ้าบาติกงานฝีมือขั้นเทพหนึ่งเดียวแห่งเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ได้กลายเป็นของดีในชุมชน ที่ส่งออกตลาดโลก ส่งขายทั่วประเทศ มีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ ญี่ปุ่น สวีเดน มุ่งหน้าลงเกาะลันตาเพื่อมาเหมาชิ้นงานบาติก งานดีไซน์ที่ใช้หัวใจวาดเรื่องราวบ้านเกิด สร้างความสุขให้กับผู้คนจำนวนมาก
26 ปี 26 ปี ลองผิดลองถูกมา 26 ปี หันไปหันมา อ้าว 26 ปีแล้วเหรอ <laughs> ใช่ แต่ว่าสิ่งที่เราดีใจก็คือเราได้สอน คนที่เขายังไม่มีความชำนาญในเรื่องการทำผ้าบาติก หรือต้องการอาชีพ ที่เป็นของตัวเองเนี่ย เป็น 4-5 พันคนแบบเยอะมาก เยอะแล้วเราดีใจที่เขาไปต่อยอดอาชีพของตัวเองนั่นคือเป็นความรู้ที่ดีมากเลย ความรู้ที่ดีคือ มาเรียนแล้วคุณต่อยอด ตัวเองได้ นั่นแหละสิ่งที่ดี เพราะที่นี่เราสอนทุกอย่างเลย เราไม่ได้ปิดกั้นอะไร เพราะว่าเราเริ่มจากศูนย์ แต่คนที่มาเรียนเริ่มจาก 10 ไปเลย เอาไปเลย เธอไปต่ออาชีพของตัวเองได้เลย
จากจุดเริ่มต้นด้วยความชอบงานศิลปะกลายมาเป็นสินค้าเด่นของเกาะลันตา บาติกลันตาเอกลักษณ์ชุมชน ที่เน้นการออกแบบลวดลายให้มีความทันสมัย หนึ่งในนั้นคือลายหน้าผาหินถ้ำตะละเบง ที่นำมา create เป็นลายผ้าบาติก Beachholic เสพติดทะเล จากความสวยงามหน้าผาหินถ้ำตะละเบง ในพื้นที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่นำมาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบลายผ้าที่เป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่น ภายใต้ Beachwear Collection Beachholic เสพติดทะเล ส่งต่อให้ชุมชนสร้างรายได้
ล่าสุดนี้เราก็ทำลายหินผาของลันตาครับผมเจอสีสันของหินผาของเกาะตะละเบงครับผมที่บนลันตาของเราเนี่ยซึ่งมันสวยงามมากๆ ก็เลยได้เป็นลายหินผา ที่เป็นผ้าบาติกที่เป็นเอกลักษณ์
วันนี้ลันตาบาติกคืองานบาติกจากจิตวิญญาณสร้างความสุขให้ตัวเองและชุมชน สืบสานเอกลักษณ์ชุมชนผ่านงานศิลปะ หนึ่งเดียวบนเกาะก้าวเล็กๆที่ค่อยๆก้าวเดินเคียงคู่กับชุมชน กลายเป็นก้าวสำคัญแห่งความสำเร็จ ที่สร้างชื่อให้ลันตาบาติก เอกลักษณ์เกาะลันตาดังไกลไปทั่วโลก ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงาน